แต่ว่าส่วนตัวท่านมองว่าเป็นการฆาตกรรมแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
คือผมยัง เรียนได้เลยนะผมก็มั่นใจมาแต่แรก นะกับความผิดปกติอันอื่นที่พวกท่านเห็นนะนั้นนะท่านก็สังเกตพิรุธของท่านไปแต่ผมเนี่ยมันเห็นมากกว่าใช่ไหม แล้วก็ข้อมูลที่ผมได้มาจากบุคคลอื่นด้วยประกอบ
ก็เลยยังมั่นใจว่าฆาตกรรม
ก็ ขั้นมั่นใจนะฆาตกรรมผมมั่นใจแต่มั่นใจว่าในการสอบสวนเนี่ยมันจะไปในทิศทางนั้นที่หลายคนก็ค่อนข้างผมว่าก็เชื่อไปนี่ไม่ใช่เชื่อจากผมนะ
ค่ะ
ทุกคนก็เชื่อจากพยานหลักฐานนะต่างๆเหมือนกัน จริงๆมันแม้ว่าถ้าน้องเขาเป็นดารานักแสดงหรือจะเป็นใครก็ตามคนมีชื่อเสียงการตกเรือมันก็ไม่เคยถึงต้อง ขนาดนี้ขั้นนี้นะ มีเข้ามีออกมีลึกลับซับซ้อนอะไรกันไปหมดเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ประเด็นที่เราเคยบอกก่อนหน้านี้ว่าเราสงสัยและอยากจะมาถามพนักงานสอบสวนถามตำรวจวันนี้ได้ถามหรือได้พูดคุยหรือยัง
ผมก็มีให้ข้อมูลว่า บิ๊กอ่ะคนควรจะเป็นใคร จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับบุคคลบางคนนะในคดีนี้ไหมผมก็มีให้
ค่ะ
บ้างนะ แต่ก็อยู่ที่ เขาจะไปสอบสวนไหมเขาจะไปสืบสวนขยายผลไหมนะเพราะบิ๊กเนี่ยกับกลุ่ม ผู้ที่ อยู่บนเรือเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งรู้จักนะถ้าบิ๊กเนี่ยเขาต้องรู้จักกันมาก่อนนะคุณก็ไปตรวจสอบความสัมพันธ์หรือการติดต่อได้ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุนะหรือกระทั่งขณะเกิดเหตุยิ่งชัดเจนแล้วหลังเกิดเหตุ มันก็แค่นี้ใช่ไหมคดีอ่ะถูกไหมแต่คุณจะทำตรงไหนไหมขนาดไหน นะ
ท่านคะแต่ว่าทางตำรวจ
ไงผมก็แต่ผมมีของผมไงผมมีแต่ผมคงมีถึงขั้นว่าผมไปเจาะ เลยว่าเป็นใครคนนั้นคนนี้ไม่ได้ผม ก็มีพูดถึงนะแล้วหน้าที่ผมทั้งหมดไหมนะ ก็ต้องให้เขา ทำงานบ้างใช่ไหม ส่วนเขาจะทำในลักษณะไหนผมก็ทราบได้ไงนะ
ซึ่งไอ้หลักฐานเรื่องบิ๊กเนี่ยค่ะเราให้การอย่างเดียวหรือว่าเรามอบเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นอะไรยังไงให้ด้วยคะ
การสอบสวนผมว่าถ้าหากเขาสนใจในประเด็นหรือว่าสิ่งที่ผมให้การวันนี้นะเขาคงต้องเรียกผมสอบอีก อย่างผมพูดไปผมก็อย่างเชิง แต่ถ้าเขาบอกว่าโอ้พูดไปไม่มีน้ำหนักมันก็ข้อมูลเดียวกันกับที่สื่อมีคนทั่วไปมีนี่ก็เจ้า
ค่ะ
นะก็สุดแล้วแต่
หมายความว่าเราได้แค่ให้ข้อมูลเฉยๆหลักฐานเรายังอุบไว้ก่อน
ผมก็ให้ไปเท่าที่เขาจะเป็นแนวทางในการที่เขาจะไปสืบสวนต่อไหม แต่ถ้าเขาจะปิดเขาก็ ไม่มีก็อย่างที่เขาพูดอ่ะไม่มีแล้วไงว่าวันนี้ขนาดยังไม่ได้สอบยังไม่เสร็จเขาก็บอกไม่มีแล้วเขายังไม่ได้เห็นอะไรในสำนวนผมเพิ่งจะเซ็นคำให้การของผมไปเนี่ยใช่ไหมแต่เขาพูดกันบอกแล้วว่าไม่มี ก็ไม่มีก็เนี่ยมันก็เป็นเรื่องก็หนักใจอยู่เหมือนกันนะพูดตรงๆครับ ผมก็พูดไว้นะ ผมก็ให้หมดไม่ได้เหมือนกันผมก็บอกในก็แล้วแต่ผมยังแจ้งกับ สารวัตรสอบสวนนะบอกไม่ต้องหนักใจ คือวันการสอบสวนวันนี้ คุณก็คงต้องถูกเพราะว่าคนอื่นเขาไม่มานั่งฟังนี่ไม่ได้มานั่งร่วมสอบสวนกับคุณเขาก็คงจะบอก มีแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยนะก็ผมก็ในเมื่อมาเท่านี้ผมก็ให้แค่นี้ใช่ไหม
ยังเหลืออะไรอีกอะคะที่เรายังไม่ได้ให้เนี่ยค่ะแล้ว
หมายความ
ก็
ที่มีอยู่เป็นหลักฐานเด็ดมากแค่ไหนอะคะ
ผม มันก็ถ้ามันไม่เด็ดมันก็คงไม่เก็บไว้นะ
ค่ะ
ผมว่าพูด จริ
พี่ต่อคะหมายความว่าสิ่งที่เราให้ไปในวันนี้กับการให้ข้อมูลตำรวจบอกว่ามันยังไม่
ง